สวัสดีครับ มื้อนี้มาพร้อมกับเสียงหวูดหรือว่าเสียงโหวดอีสานนะพี่น้อง บ่าวอีสานพิณแคน ครับนำเอาดนตรีมรดกมูลมังอีสานบ้านเฮา มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ฟังกันเนาะครับผมทางช่อง บ่าวอีสานพิณแคนนะครับผม อ่ะก็ถือว่าเป็นรายการที่แบบสบายสบายเนาะพี่น้องเป็นรายการที่อนุรักษ์มรดกมูลมังอีสาน เนาะเกี่ยวแก่กับดนตรีนะครับดนตรีพื้นบ้านอีสานหรือว่าดนตรีต่างๆว่าสิเป็น ของ อีสานบ้านเฮาหรือว่าของ เมืองเหนือหรือว่าของทางเมืองจีนหรือว่าเมืองเวียดนามนะพี่น้อง นี่บ่าวอีสานนำมานะครับเป็นดนตรี เห็นดนตรีบ่ได้เนาะพี่น้องเห็นอยู่ไสก็ถามสื่อเอามาเพราะว่าอยากมาศึกษาอยากมาเป่า นะพี่น้องคนมักเป่าเด้อพี่น้องเด้อคนมักเป่านะครับผมบ่าวอีสานพิณแคนคนมักเป่าพี่น้อง เนาะ SBM Studio หรือว่าบ่าวอีสานพิณแคนเป็นศูนย์ผลิตนะพี่น้องศูนย์ผลิตความบันเทิงความสร้างสรรค์ หรือว่าอนุรักษ์ จรรโลงเนาะพี่น้องจรรโลงสืบสานด้านดนตรีต่างๆบ่ว่าสิเป็นอันนี้เพิ่นเอิ้น ปีน้ำเต้านะพี่น้องปีน้ำเต้า ขี้จีไม่เนอว่าซั่นว่านะพี่น้องปีน้ำเต้า บ่าวอีสานเคยเป่าลง คลิปช็อตอยู่เพิ่นคนว่าโอ้ยฟังนำก็บ่ทันจักเพิ่นว่าหยังแต่ละแต่ละแต่ละช่องข่าวก็ไปแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าคลิปช็อตของ YouTube มันเป็นสั้นๆคล้ายๆประมาณ คือกันกับคล้ายๆเรียวเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆเรียวคล้ายๆTikTok ยังประมาณนี้แหละสิบ่ค่อยได้ใจความดอกเพราะว่า มันเป็นเพิ่นเอิ้นว่าคอลอเคแล <laughs> เนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้มา นำมาสู่รายการของบ่าวอีสานพิณแคนให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันแบบจ๊ะๆในทางช่อง YouTube บ่าวอีสานพิณแคนหรือว่าทางกำไฟ Creator เนาะ SBM Studio บ่าวอีสานนะครับผม นี่ก็เป็นปีน้ำเต้าเพิ่นว่านะพี่น้อง <laughs> เนาะ ไปเที่ยวเวียดนาม ก็ได้ซื้อมาสองเต้าเพิ่นเอิ้นว่า ถ้าสิเอิ้นไอ้นั่นอีหลีก็ปี่น้ำเต้าล่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำเต้าเนาะ มีแต่ดนตรีพี่น้องเพียบ <laughs> จักยังเป็นหยังเนาะอันนั้นก็ปี่หมากน้ำปี่หมากน้ำเอามาจาก เมืองเหนือ เพิ่นเอิ้นว่าแคนแมวไปเห็นนำแมวก็ ไปญาติซื้อนำเพิ่นเนาะไปญาติซื้อนำเพิ่นมาเป่า คุยกันบ่ค่อยรู้เรื่องก็ซี้วับซี้แวบเพิ่นก็ ขายให้ซะได้บัดเทื่อนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นปี่ผู้ไทยนะพี่น้องปี่ผู้ไทย ปี่ผู้ไทยนี่ก็คือกันกับแคนเฮาเนี่ยลูกแคนมันเอาลูกแคนมาเฮ็ดเนาะ นะครับขลุ่ยไทยขลุ่ยไทยนะพี่น้องขลุ่ยไทย แล้วก็ ขลุ่ยจีนขลุ่ยเวียดนามนี่ขลุ่ยเวียดนามนี่ก็ซื้อมาใบสันซื้อมาเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมเนาะขลุ่ยเหล็กว่าซั่นว่า อันนี้ก็ปี่ผู้ไทยเหมือนกันนะพี่น้องปี่ผู้ไทย จักอีหยังเป็นหยังนี่ก็แม่นนี่ก็ปี่น้ำเต้านะครับ คือ SBM นี่สิเพิ่นเอิ้นว่าอนุรักษ์ พิพิธภัณฑ์ดนตรีก็ว่าแม่น <laughs> นะพี่น้อง นอกจากนั้นก็สิมี ไหนล่ะขลุ่ย <laughs> เพราะว่าหลายมื้อหลายเว็นมาก็เป่าแต่แคนให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะครับนี่ อันนี้แคนอีสานเพิ่นเอิ้นว่าหัวใจหลักของศิลปินหมอร้องหมอลำเนาะคือแคนอีสานนะครับผมแคนคนไม่ขาดแคนคนมากับแคน บัดที่นี้ก็เลยเอา ตัวนี้มาเสริมจะหน่อยอันนี้เพิ่นเอิ้นโหวดนะครับโหวดหรือว่าโหวด ต้นตระกูลนี้ดีก็มาจากร้อยเอ็ดอันนี้ก็ได้เนาะ คือเพิ่นสิมีหอโหวดบักใหญ่เพิ่นได้เฮ็ดมาเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด ของเพิ่นนะพี่น้องโหวด บ่าวอีสานก็เลยนำมาเป่าลองเบิ่งว่าสิเป่าเป็นนำเพิ่นบ่เนาะพี่น้องลองฟังดู อันนี้บ่ได้เป่าดนเนาะพี่น้องจับมาใส่โลด <laughs> ที่จริงเพิ่นต้องเป่าให้มันชินกับ เวลาลมเฮาสิลงมานะลมเฮาสิลงมาปะทะกับรู เป่าบางทีก็บ่ดังเลยพี่น้องโดนๆจะมาจับใส่ถึงก็ดังอยู่แต่ว่าที่จริงแล้วมันต้อง เป่าให้มันเพิ่นเอิ้นว่าให้มันสัมผัสระบบสัมผัสโดยอัตโนมัติเนาะอันนี้คือโหวดก็เป็นดนตรีชิ้นเอกของอีสานเฮาคือกันเนาะ สมัยของมื้อเพิ่นนำมาประยุกต์ใส่กับเพลงสตริงเพลงอินดี้ ตัวนี้คือเพิ่นเอิ้นว่าปีผู้ไทย ปีผู้ไทยเนี่ยเนาะส่วนมากก็สิ มาจากคนละทาง นครพนมเนาะพี่น้องครับ บ่าวอีสานก็เอามาไว้ 2-3 โตมาเป่าเพื่อได้ใส่ลำผู้ไทยเพิ่นว่าเนาะ เบิ่งลองเบิ่งเสียงดู อันนี้คือ ปีผู้ไทยปีผู้ไทยปีผู้ไทย <laughs> นะพี่น้อง นี่ก็เป็นดนตรีอีสานเพิ่นเห็นว่ามรดกอีสานบ้านเฮาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ปี บ้านนี่ขลุ่ยขลุ่ยนี่เป็นขลุ่ยไทยเนาะนี่ขลุ่ยไม้ธรรมดาบ่เพิ่นเฮ็ดฟังเสียงนะพี่น้องเนาะ คือดังแนวนี้โอ้มันต้องปิดหูตัวนี้บ่ได้แท้ มันต้องปิดหูเด้พี่น้องมันสิมีหูแพ้วเพิ่นเอิ้นว่าหูแพ้วเนาะ จะมีรูแพ้วทั้งข้างมัน บ่มีเอาขี้สุดที่ลองมา เป็นขลุ่ยไม้ธรรมดานะพี่น้อง บาดนี้ขลุ่ยตัวนี้ อันนี้เอามาจากเชียงใหม่คือกัน เป็นขลุ่ยพลาสติก เบิ่งฮูคือกันกับฮูปืนสมัยเก่า <laughs> สมัยอยุธยานะพี่น้องนี่ คือนะครับนี่ แต่ว่าเป่าดีของเพิ่นคือกันเนาะ เป่าดีคือกันนะพี่น้อง เอาเฮ็ดมาจากอิหยังเล่นมันเขาเจ้าก็เฮ็ดดีๆ เด้ นี่เนาะ บ่าวอีสานเห็นก็ซื้อมา เห็นแนวเป่าบ่ได้ ว่าคนมักเป่านะพี่น้อง มันก็บ่เนียนปานใด เพราะว่าบ่ค่อยได้เป่านะพี่น้อง บ่ได้เป่าเลยซะล่ะเนาะ นอกจากเฮาใส่ดนตรีใส่เป็นเพลงเนาะ เรียบเรียงเพลงให้เพิ่นนะครับ อันนี้เป็นขลุ่ยนะ ประเภทขลุ่ยนะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเป็นเครื่องเป่า ดีดสีตีเป่านะครับ อันนี้ก็เป็นขลุ่ยเหล็ก ขลุ่ยเหล็กก็ดังดีของเพิ่นอยู่ดอก อันนี้ก็เอามาตั้งแต่พุ้นละ เวียดนาม เวียดนามเหนือ <laughs> ขลุ่ยอันนี้ขลุ่ยเรียกขลุ่ยหยังเพิ่นเอิ้นขลุ่ยอลูมิเนียมเนาะเป็นหยังประมาณอันนี้แหละเนาะพี่น้องครับผม พร้อมด้วยบัดนี้ อันนี้เพิ่นปี่น้ำเต้า ปี่น้ำเต้านี่มันก็ของ อันนั้นเนาะมีสายสะพายพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่เก็บประมาณนี้เนาะ บ่หลงบ่หลง <laughs> ปี่น้ำเต้านี่ก็บ่าวอีสานก็ซื้อมาเพื่อมาประยุกต์ใส่ลำผู้ไทยแหน่ใส่ลำ หยังต่างๆเฮามาประยุกต์ใส่เนาะฟังเบิ่งเสียงพี่น้อง อันนี้คือปี่น้ำเต้า หรือว่าอยู่อินเดียเขาก็เป่าเด้อพี่น้องนะปี่น้ำเต้าคือเป่าล่อพญางู <laughs> เนี่ยเขาเป่าไปเป่าบ่เป็นคือเพิ่น <laughs> มันสิมีสังวาสสำเนียงเพิ่นอยู่เนาะ อันนี้ก็ซื้อมาสองเต้า เป็นน้ำเต้าจากเมืองจีนงามนะพี่น้องงามเป็นตาฮักตาแพงองป่องแองแป่งอยู่เนาะ คือกันกับ ทองพระสังกัจจายน์เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เต้านึงเนี่ยมันคีย์ใดบ่ได้เขียนไว้อยู่ ปีน้ำเต้านะพี่น้องอันนี้ปีน้ำเต้านะครับนะ มีหลาย มีแต่อนุรักษ์มรดกมูลมังอีสานถ้าเป็นอยู่อันนั้นเฮาก็เป็นดนตรีอีสานบ้านเฮาแหละเนาะครับเนาะของอีสานบ้านเฮา บาทนี้เนาะพี่น้องบาทนี้ก็ได้มาอีกตัวนึงอันนี้ นี่ก็ ปีน้ำเต้าคือกันเนี่ยแค่น้ำเต้าอันนี้ ได้มาจากดอยปุ๋ยนะพี่น้อง <laughs> ไปพ้อแมวเพิ่นเอามานั่นโอ้ยถามซื้อนะเพิ่นขายได้อยู่ม้อว่าซั่นดอกอยากได้กันนะใบสั่งก็เลยซื้อมาโอ้ขี้สูบมันขวาแต่นี่มันฟาวได้สิได้เอาขี้สูบมาติดไว้อยู่นะพี่น้องเขาเจ้าก็ใส่ขี้สูบคือกันใส่ยางแมงเนาะเพิ่นเอิ้นว่ายางแมงโอ้มันสิออกไปเลยตัวนี้โอ้สิได้จิกใหม่อยู่นี่ อ๋อออกไปแล้วบ่ได้เนาะ โอ้ <laughs> นี่มันไล่อีหยังนะพี่น้องอันนี้ <laughs> ในประเด็นน่ะปีน้ำเต้าจากดอยปุ๋ย เนาะมันบ่ได้เป่าดอกมันโอ้มันฝ่าวจะบ่แล้วมันสิออกบ่ได้เด้อสิได้หา อิหยังปิดไว้อยู่ อันนี้คือ ปีน้ำเต้าคือกันนะพี่น้องปีน้ำเต้าปีหมักน้ำเพิ่นก็โอ้ได้จะมันคั่นมันก็จะได้โกงงามนะพี่น้องโกงงามหลายนะเป็นแค่6ลูกซ้ำแค่6ลูกเหมือนเฮาแต่ก่อนเนาะ แต่เพิ่นใส่ไม้อีหยังบ่ได้เฮ็ดไม้ทั้งภูทั้งผานะครับเขาเจ้าก็เฮ็ดลิ้นใส่ขึ้นกับลิ้นแคนเฮานี่เนาะ อันนี้เป็นภูมิปัญญานะพี่น้องเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเขาเจ้าเอื้อนภูมิปัญญาชาวบ้าน เนาะประดิษฐ์ประดอยออกมาเป็นเสียงแคน แต่ว่ามันก็เป็นที่จริงมันเป็นสำเนียงของพวกอีก่อของพวกแมวเขาเจ้าอย่างแหละแต่ว่า <laughs> มาอีสานกับเป่าบ่เป็นเอามาเป่าเป็นสำเนียงของเฮาเนาะพี่น้องฟังมันก็ฮู้เรื่องนี้ก็ฮู้บ่ฮู้เรื่องเนาะจะเป็นลายอิหยัง <laughs> โอ้ยมันก็ฟ้าวเอาเหลือเดี๋ยวสิได้เช็คดีๆดอกเฮาเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ดนตรีเนาะพี่น้อง หายากเด้พี่น้องบ่ค่อยมีเด้เนาะ <laughs> อันว่าคนมักเป่าพ่อยังบ่ได้เป่าหมดพี่น้องบ่เป่าแต่โกนไม้ที่มีมด <laughs> อ๋ออ้าว นี่คือเอาดนตรีมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะในรายการบ่าวอีสานพาเพลินหรือว่าทางช่องบ่าวอีสานพิณแคนเนาะทางกับฝ่ายยูทูบเบอร์นะพี่น้องครับผมขอบคุณสำหรับแฟนๆรายการเฮาเนาะที่เพิ่นติดตาม เป็นจังได๋ก็คอมเมนต์กันมาได้พี่น้องเด้อ <laughs> ได้ตอบแต่ก็สิตอบไปอันใดตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า เกี่ยวแก่กับดนตรีมันคือบางที่คือจังปีน้ำเต้าปีหยังของพวกแมวพวกหยังบัดไล่มันอีกจักมันเป่าแนวใดเนาะยังบ่เท่านั้นเด้พี่น้องมีปีอยู่ไสเอาไว้ไสแล้วมันเป็นปีใหม่เพิ่นเป่าตู้ตู้ตู้ที่เพิ่นอู้คำเมืองเนาะบ่าวอีสานก็ซื้อมา4โตเนาะ4โต ซื้อมา4โตมาเก็บมาไว้เด้อจังมื้อสิเอามาเป่าให้ฟังเนาะแล้วประยุกต์กันแล้วมีกับพวก สล้อซอซึง อยู่เทิงเฮือนมีเป็นปุ่มบักใหญ่หนึ่งสล้อซอซึงเพราะว่า คุณพ่อเพิ่นที่เฮ็ดไปให้ทั้งมีบ่าวอีสานก็มีทั้งดองมีดองอยู่ทั้งเชียงใหม่เนาะเพิ่นก็เป็นนักประดิษฐ์ประดอยเป็นนักเฮ็ดนี่ล่ะดนตรีเฮ็ดพวกสล้อซอซึงซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเนาะสล้อเพิ่นก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง ดนตรีนี่บ่าวอีสานนี่เห็นอยู่ไสบ่ได้เก็บมาไว้เบิดเนาะยังแต่คลุยที่เพิ่นเอาหยังเขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันได้ซื้อมาอยู่เนาะไปถนนคนเดินเชียงใหม่ได้สิเอามาอยู่เพิ่นเอิ้นว่า เพิ่นเอาไม้ชิงชันเฮ็ดงามเด้พี่น้องเขาเจ้าหลอเสียงม่วนม่วนม่วนอีหลีเนาะเป่าขึ้นนี่โอ้เสียงหองแล้วบ่าวอีสานก็สิเอามา บรรเลงประกอบกับดนตรีอีสานบ้านเฮาใส่กันเนาะประชันกัน <laughs> จะเป็นแนวใดนะพี่น้องครับผม ครับเอารายการเฮาทางกำไฟ ห้องบันทึกเสียง SBM Studio หรือว่าช่อง YouTube บ่าวอีสานพิณแคนเนาะก็มีรายการ หลักๆเลยก็สิเป็นรายการแคนนะพี่น้องเนาะเสียงแคนพาม่วนหยังประมาณนี้แหละแต่ว่ามื้อนี้ก็ เอาดนตรีต่างๆนี่มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเพราะว่า มัน ได้มาก็ อยากมาอวดมาโอ้เนี่ยเพิ่นว่ามาอวดมาโชว์ให้เบิ่งนะปีน้ำเต้าแคนน้ำเต้าปีหยังมันเขาเจ้าเฮ็ดรูปทรงมันงามดีนะพี่น้องเฮ็ดงามดีบ่าวอีสานเฮ็ดก็ได้ซื้อมาไว้2ตัวนะครับผมไม่ว่าสิเป็นทางกำไฟ ปีน้ำเต้าเมืองดอยปุ๋ย <laughs> เมืองดอยปุ๋ยเนาะครับผม จังได๋ก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะทาง รายการเฮาก็มาเว้าว่าจ๋าจี้จ่อยเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าสาระบันเทิงเนาะเอาความม่วนความซื่นมาฝากมาต้อนกันเนาะครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับแฟนๆรายการเฮาที่เพิ่นเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวอีสานนะครับจนว่าโดยมาฮอดมื้อนี้เนาะถือว่า ช่อง YouTube ก็ประสบความสำเร็จนะพี่น้องได้สร้างรายได้ได้แล้วเนาะก็ถือว่า ด้วยกำลังแรงใจจากแฟนรายการเฮาทุกหม่องทุกบ่อนทุกกำทุกฝ่ายที่เพิ่นซอยสนับสนุนซอยผลักดันเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามโอ้ต่างๆพี่น้องจนกว่าจะมาฮอดมื้อนี้นะบ่าวอีสานก็มีความภูมิใจหลายก็เลย ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องได้เป็นยูทูบเบอร์นำเพิ่นแล้วเนาะสร้างรายได้ได้แล้วบัดนี้ก็มีแต่นำเอา สิ่งม่วนๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาจังได๋ก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง ให้กำลังแรงใจมากหลายๆก็แล้วกันเนาะให้มันปังๆคือหมู่เพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> จะได้ อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นว่าเนาะให้ได้เงินได้ทองให้ได้คำกำแก้วนำเพิ่นเนี่ยแก้วบ่กำบ่ได้กำแต่เงินทองนะ <laughs> เนาะพี่น้องครับผม อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมาฝากมาตอนกันเนาะครับผมเนาะเพื่อจะได้มาซ้ำนี่ก็เป็นธรรมดาพี่น้อง บ่าวอีสานก็ได้สร้างช่องมากันตั้งแต่ 2017นะพี่น้อง2017 18 19 20 21 22 23 6 ปีนะครับ6 ปีจังประสบความสำเร็จนะครับ แฟนคลับแฟน FC แฟน YouTube ก็ ถือว่าบ่ทันได้หลายคือเพิ่นดอกเนาะพี่น้อง 5,000 6,000 บ่ทันถึงหมื่นอยู่นอกจากนั้นก็กดเข้ามาหลายๆก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาชมมาเป็นฮักเป็นแพงเป็นพี่เป็นน้องกันแน่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะทางช่องบ่าวอีสานพิณแคนหรือว่าจะเป็นอีกช่องหนึ่งช่อง YouTube ก็ BM บุญมีสตูดิโอเนาะพี่น้องอันนั้นกำลังสิเปิดสร้างรายได้เนาะกำลังแซงกันขึ้นมาปุ๊บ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  ยังขาดผู้ติดตาม 1,000 ชั่วโมงสาธารณะ 4,000 เฮาก็จังสิเปิดสร้างรายได้ได้เนาะพี่น้องพี่น้องเฮาอยากเบิ่งหมอลำหมอแคนหมอปี่หมอพิณหมอกลองหรือว่าอยากเบิ่งกิจกรรมต่างๆทางช่องบ่าวอีสานเนาะสิมีกะพี่น้องเฮาก็ติดตามเข้ามาได้ทางช่องหลักก็คือ ช่อง YouTube บ่าวอีสานพิณแคนและก็ช่อง YouTube BM บุญมีสตูดิโอนะพี่น้องอาจจะในกะฝากไว้ในก็แล้วกันนะครับสิเอาแคนมาให้ฟังในแบบนี้ก็ได้เนาะ หลักๆนี่ก็เป็นแคนนะพี่น้องหลักๆนี่เป็นแคนนะครับโอ้เสียง ทางนอกมันหลอดเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องจังอันตบถ่ายรายการโดยเสียงแคนนี่แหละฟังทางซอย ฟังพอหอมปากหอมคอ พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้อง พอเป็นกระแสยาเพิ่นว่าเนาะครับผม พี่น้องเฮาอยากฟังหลายๆ ลาย อยากหยังกะรับชมรับฟังได้เนาะ ทางช่องยูทูบบ่าวอีสานพิณแคนเนาะพี่น้อง มีเบิด แคนน้อย แคนใหญ่ แคนลายสั้น ลายยาว ลายลอง ลายเต้ย ลายสีพันดอน ลายอิหยังก็มีเบิดพี่น้อง เฮาก็กดรับชมได้เนาะ ติดตามรับชมได้ที่ช่องบ่าวอีสานพิณแคน พิมพ์ตึ๊ดๆๆ เข้าไปบ่าวอีสานพิณแคน มันก็สิปึ๊บขึ้นมาเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็เลือกเบิ่งเลยเนาะครับผม ฝากไว้ในก็แล้วกันเนาะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันในคลิปต่อไปนะครับ ขออวยพรให้แฟนๆ ของบ่าวอีสาน บ่ว่าจะเป็นแฟน FC แฟนครีเอเตอร์ แฟนเรียล แฟนติ๊กต็อก แฟนเพจเฟซบุ๊ก หรือว่าแฟนรายการบ่าวอีสาน ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ เนาะครับ ก้าวหน้าในหน้าที่การเงินและการงานเนาะครับ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ให้มีแต่รวยๆ นะพี่น้องนะ พ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน สวัสดีครับ